เป็นยังไงบรรยากาศวันนี้ ตรวจสอบสิทธิ์บัตรคนจนวันแรกกับการยืนยันตัวตนปวดหัว ผมนั่งตอบจนหัวบานเลยฮะคุณผู้ชมฮะคือมันเยอะมากกับปัญหาที่เกิดขึ้นเอาอย่างนี้ฟังมันอาจจะเป็นปัญหาของคุณฝากแชร์ให้ด้วยนะเผื่อคนอื่นเขาจะได้รับรู้รับรู้ข้อมูลด้วยอ่ะยินดีด้วยอ่ะสำหรับคนที่ได้ก่อนเดี๋ยวคนไม่ได้มีนะฮะคนที่ได้ดีใจด้วย อ่ะดีใจด้วยได้เสร็จสรรพตรวจสอบรายชื่อว่าคุณได้สิ่งสำคัญคือการไปยืนยันตัวตนจำเป็นต้องยืนยันตัวตนนะครับไปได้สามแบงค์ ไปสามแบงค์ครับออมสินธกสและกรุงไทยซึ่งไปสาขาไหนก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่หน่วยลงทะเบียนที่คุณเคยไปลงทะเบียนนะพอไปเสร็จสรรพสิ่งที่จะต้องเอาไป บัตรประชาชนอ่า และสำเนาบัตรประชาชนด้วยนะครับ พอไปเสร็จสรรพ ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนกับธนาคารไหนก็ได้ ธนาคารไหนก็ได้สมมุติวันนี้ผมไปยืนยันตัวตนที่ออมสินผมไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนแล้วก็ธนาคารเนี่ยผมไปผูกพร้อมเพย์กับธนาคารกรุงศรีหรืออะไรก็ได้บัญชีที่คุณมีแต่หลายคนบอกผูกพร้อมเพย์แล้วไม่มีแบบบัญชีมันผูกไม่ได้ครับคุณต้องมีบัญชีนะ มิฉะนั้นเน้นย้ำ นอกจากบัตรประจำตัวประชาชนแล้วเอาสำเนาไปด้วยถ่ายสำเนาไปด้วยนะแบงค์เขาบอกว่าวันนี้อนุโลมให้ จะถ่ายให้แต่วันหลังเนี่ยคนไปเยอะๆคุณถ่ายไปเลยจะได้ไม่ต้องรอนานนะ ส่วนคุณพ่อคุณแม่อ่ะหลานๆฟังไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง ผู้ป่วยผู้พิการผู้สูงอายุอะไรก็แล้วแต่ ที่ไม่สามารถเดินทางไปที่ธนาคารเพื่อที่จะไปยืนยันตัวตนได้ลูกๆหลานๆคนใกล้ชิดในครอบครัวสิ่งสำคัญคือ ใช้ใบมอบอำนาจครับให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ป่วยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคนพิกงพิการผู้ป่วยติดเตียงอะไรก็แล้วแต่มอบอำนาจ ให้กับคน อ่ะลูกๆหลานๆนะมอบอำนาจให้ลูกๆหลานๆไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนอกจากใบมอบอำนาจใบมอบอำนาจเอาจากไหนคุณหนุ่ม คีย์ Google หลานๆคีย์ Google เขียนว่า รูปแบบใบมอบอำนาจมันจะมีขึ้นมาเลยปริ้นอันนั้นแหละแล้วก็ให้ท่านเซ็นมาสำคัญคือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนทั้งของคนที่มอบอำนาจให้เราและของเราด้วยนะไปที่ธนาคารเหมือนกันนะครับออมสินธกสและกรุงไทย โอเคนะ อ่ะบางคนบอกหุ้ยต้องรีบไปยืนยันตัวตนเลยเหรอเอาจริงๆเขาก็อยากให้รีบยืนยันตัวตนมันจะมีผลต่อเงินของคุณแต่ไม่เป็นไรเขานี่ อุตส่าห์ทำกราฟิกแบบบ้านๆให้เลยนะเอา คนที่จะไปยืนยันตัวตนเขาจะแบ่งเป็นห้ารอบนะฮะอ่ะดูฮะห้ารอบแล้วรอบที่ต้องใช้ตังค์โอเคเอาหนึ่งมีนาหนึ่งมีนาเป็นต้นไปจนถึงยี่สิบหกมีนาคุณก็จะได้เงินหนึ่งเมษาถูกไหมอ่ะถ้ายืนยันรอบนี้ไม่ได้คุณก็ไปยืนยันรอบใหม่นี่เป็นรอบๆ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 แบบนี้เห็นยังผมทำเอาไว้ให้มีทั้งหมดห้ารอบด้วยกันก็คือตั้งแต่หนึ่งมีนาจนถึงนี่มิถุนายนเห็นไหมฮะแล้วเงินที่จะได้เนี่ยก็คือประมาณสักนี่ รอบสุดท้ายนะสิงหา มิฉะนั้นแล้วอ่ะโอเคนะ แคปหรือจดหรืออะไรยังไงอ้าวยืนยันตัวตนโอเคเรียบร้อยนะยืนยันตัวตนเร็วได้เงินใช้เร็วยืนยันช้าหรือมีปัญหาก็ได้เงินช้าโอเคตามนี้อีกหนึ่งปัญหาที่ชวนปวดหัวคือคนที่ไม่ได้ ไม่ใช่คนไม่ได้ปวดหัวนะแต่สงสารคนที่ไม่ได้แล้วต้องการไปยื่นอุทธรณ์ อันเนี้ยผมก็ปวดหัวเพราะปัญหาเยอะจริงๆ เอายื่นอุทธรณ์ได้ที่ไหนบ้างหนึ่งก็คือทางเว็บไซต์ถูกไหมสองก็คือไปยังหน่วยงานต่างๆอ่ะดูทางเว็บไซต์วันนี้คนถามเยอะเข้าไปเว็บไซต์มันหาไม่เจอปุ่มอุทธรณ์อยู่ตรงไหนดูครับ ภาพที่เอามามันก็เล็กเหลือเกินอ่ะ เข้าไปในเว็บไซต์อันนี้สำหรับเว็บไซต์นะเข้าไปตรงนี้ก่อนอ้าวหนึ่งเข้าไปตรงนี้ สองเขาจะให้กรอกรายละเอียดนี่กรอกให้หมดนะตามสีแดงที่พาดพาดพาดเนี่ยกรอกให้หมดเลยรายละเอียดอย่าลืมกรอกหลังบัตรด้วยเลขหลังบัตรบางคนลืมกรอกเห็นไหมอ่ะกรอกเลขหลังบัตรเสร็จสับปั๊บมันจะเริ่มขึ้น นี่และอันนี้เห็นไหมมันบอกให้อุทธรณ์อุทธรณ์เขียนอะไรซึ่งปัญหาของคนที่อุทธรณ์ร้อยแปด ร้อยแปดปัญหาไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกัน แต่ หนักกว่านั้นคือหลายคนอ่ะเห็นใจคนที่ยื่นอุทธรณ์กดเข้าไปในเว็บไซต์ยื่นอุทธรณ์เสร็จสับปั๊บไปที่หน่วยลงทะเบียนไปที่ไปสอบถามเรื่องของการยื่นอุทธรณ์ใช่ลงให้แต่ ก็เอาเอกสารเอาเอกสารตรงไหนให้อ่ะมันไม่มีที่โหลดเอกสารหรือที่แนบไฟล์เอกสารหรือ สมมติเรามีปัญหาเรื่องของนู่นนี่นั่นเรื่องที่ดินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีที่ให้เขียนกรอกรายละเอียดเลยเรายื่นอุทธรณ์เรื่องอะไร แล้วสุดท้ายมันจะได้การแก้ไขไหมอ่ะ ฝากกระทรวงการคลังหน่อยว่าตกลงยังไงยื่นอุทธรณ์เขาจะต้องส่งเอกสารที่ไหนจะให้เขาส่งเว็บไซต์เอาไปกรอกเว็บไซต์แล้วเว็บไซต์ต่างๆมันไม่มีที่ส่งเอกสารหรือไปที่หน่วยไปที่หน่วยเอาแล้วเขาจะกรอกยังไง แล้วอุทธรณ์มันจะได้ไหม ฝากกระทรวงการคลังหน่อยครับสงสารชาวบ้านนะต้องห้าล้านกว่าคนนะที่เขาอุทธรณ์ เอาแหละวันนี้คือปัญหาคร่าวๆของวันที่หนึ่งมันอาจจะมีแบบนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดค่อยๆแก้ค่อยๆถามนะบางเรื่องผมก็ถามไปแล้วแต่ก็ ยังไม่ได้รับคำตอบเพราะยังหาคำตอบไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องของการอุทธรณ์ ส่วนคนที่ได้ก็ยินดีด้วยนะครับอย่าลืมนะยืนยันตัวตนนะครับฝากแชร์ครับ